ในตอนที่สามนะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างโปรไฟล์นะครับต่างๆนะซึ่งบอกเลยว่าจะช่วยการทำงานง่ายขึ้นมากๆเลยครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับในโปรแกรม SketchUp เนี่ยเวลาทำงาน มันจะมีปัญหาเรื่องการสร้างโปรไฟล์นี่แหละโปรไฟล์คืออะไรครับเวลาเราทำชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้ครับตัว C อย่างเงี้ยนะครับวงกลมอย่างเงี้ย อย่างนี้ครับแล้วก็ เรามี path ทางเดินครับ ทางเดินนี้ครับอันนี้คือ path เวลาเราสร้างชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็เราต้องการ follow me ใช่ไหมเราก็ต้องกด follow me ครับแล้วก็คลิกแล้วก็อ้างอิงตามเส้นเหล่านี้ครับ ซึ่งวิธีแบบนี้ครับมัน มันต้องมีทางเดินเริ่มต้องมี follow me ซึ่งมันซับซ้อนนะครับแต่ถ้าเป็น building tool นะครับมันหลักการก็คือว่าให้เรา นะครับเลือก profile เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะเลือก profile ครับ จากนั้นมาเลือก profile เสร็จปุ๊บนะครับก็สร้างชิ้นงานโดยการคลิกก็ลากครับ เราสามารถลากชิ้นงานในการคลิกได้ หรือนะครับ สร้างเส้นก่อนแบบนี้ครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็บิวทันทีเลย เนี่ยครับอันนี้คือหลักการที่มันใช้ในการทำงานซึ่งจะช่วยเราสามารถสร้างชิ้นงานได้ง่ายครับ ถ้าต้องการให้ชิ้นงานติดกันเป็นเป็นแนวเดียวกันครับเราต้องเชื่อมเส้นเหล่านี้ไว้ด้วยกัน คลิกรัวๆครับคลิกขวานะใน SketchUp เวอร์ชันใหม่ๆจะมีคำสั่งที่เรียกว่า weld edge ครับ weld edges คลิกปุ๊บมันจะเชื่อมเป็น polyline ครับแล้วเวลาสร้างชิ้นงานเนี่ยมันจะติดกันแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นและนี่นะครับคือนะลักษณะของโปรไฟล์นะครับในการทำงานครับ เราก็มา soften ครับอันนี้พื้นฐานนะ soften edges นะครับก็ปรับให้มันดูเป็นเหลี่ยม ก็เสร็จแล้ว นะครับอ่ะเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่านะอันนี้โชว์ให้ดูว่ามันคืออะไรเป็นน้ำจิ้มนะครับเรามาดูกันทำงานเนี่ยนะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาทำโปรไฟล์ของเราเองครับสมมติผมต้องการทำอะไรบางอย่างนะขึ้นมาก็ผมก็เลือกตรงนี้ครับหมวดงานทั้งหมด จากนั้นครับไม่ต้องสนใจตรงนี้นะข้อมูลตรงนี้ครับสร้างแกนชิ้นงานไหม yes สร้าง component ไหม อ่ะเราไป component ก็ได้ครับกด create component ครับแล้วก็จะเลือกชิ้นงานยังไงครับกดตรงนี้ครับประเภทของชิ้นงานครับกด drop down menu ตรงนี้ครับปุ๊บ มันจะมี drop down menu ให้เลือกครับแล้วก็หมวดงานให้เลือกครับเอาละเรามาไล่ทีละตัวว่าโปรแกรมตัวนี้ครับรองรับโปรไฟล์แบบไหนบ้างครับ อันนี้ครับเรียกว่า S shape ครับ นะครับหน้าตัด S section นะครับ ตัวนี้ครับ T cut shape cut T shape นะครับอันนี้คือ flat bar อันนี้คือเหล็กฉาก L shape มีทั้ง equal และ unequal นะด้านเท่าไม่เท่านะครับ อันนี้คือว่า light lip channel หรือ C ครับ C shape ตัวนี้ครับเรียกว่า channel นะครับหรือเหล็กรางนะครับเหล็กรางน้ำนะที่บ้านเราใช้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ circle ก็คือท่อเหล็กกลม และตัวนี้ครับคือเหล็กกล่อง box คือเหล็กกล่องจะมีทั้ง rectangular หรือนะครับ square นะก็เหมือนกันครับ สองแถวบนเนี่ยเป็นงานเหล็กรูปพรรณ ส่วนแถวล่างเนี่ยเป็นงานคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็กครับไอ้ตัวนี้ครับเรียกว่า rectangle ก็คือเสาอาคาร ตัวนี้เรียกว่า wall ผนังครับ ผนังเนี่ยอาจจะประยุกต์กับงานสถาปัตย์ได้นะครับ แต่เบื้องต้นแล้วมันคือผนังคอสลอแต่เราสามารถประยุกต์ได้นะครับคอสลอได้กับผนังอิฐได้นะครับ ผนังสถาปัตย์ได้ อันนี้เขาเรียกว่า footing คือฐานรากนะครับ ก็คือฐานรากที่เราสร้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเรียกว่าตัว slab นะครับ slab ก็คือตัวแผ่นพื้นนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับอ่ะผมเลือกไปที่ตัวเหล็กตัว H shape ครับเมื่อ H shape แล้วปุ๊บผมได้ทำฐานละข้อมูลไว้ให้แล้ว ข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับ นี่สำคัญมากนะข้อมูลครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ครับ ผมเอาข้อมูลมอกมาให้ละนะครับ ก็คลิก คือคลิกเลือกปุ๊บนะครับ แล้วคลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง จากนั้นมากำหนดครับ นี่กำหนดครับ ไม่ต้องใส่ความสูงนะ เพราะถ้าใส่ความสูงปุ๊บมันจะล็อกความสูงความยาวเลยนะ ไม่เอาครับเราเลือกกำหนด center ครับ center นะ แล้วก็คลิกวางเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็คลิกได้เลยครับ คลิกแล้วก็ลาก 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 เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำให้มันอยู่ในนะครับ แนวที่มันหลายแนวพร้อมกันนะครับ อย่างนี้ ให้เราเลือกสร้างเส้นก่อนครับ แล้วก็กดเลือกเส้นก่อนนะ ออกคำสั่งเปลี่ยนแปลงชิ้นงานที่เลือก มันก็จะทำให้ชิ้นงานของเราเป็นแบบนี้ครับ โอเคไหมครับ เราก็สร้างได้ แต่อย่าลืมนะเวลาทำงานเนี่ย บางทีเนี่ย ถ้าเราเกินสองเส้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันจะทิศทางมันจะผิดรูปไปต้องระวังให้ดีนะครับ คือถ้าเรามีทิศทางหลายแนวครับ บางทีเนี่ย ถ้าเราเลือกทั้งหมดพร้อมกันเนี่ยครับ มันจะบิดนะในด้านที่ผิดครับ ดังนั้นเองเนี่ย แนะนำว่าเวลาทำงานนะครับ เราต้องเราต้องเลือกให้ดีนะทิศทางครับ ซึ่งก็ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยทันที แล้วก็ตัวนี้กดสร้าง เห็นไหมครับว่ามันจะผิดด้านนะครับ เวลาเราสร้างปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ผิดด้าน ซึ่งเมื่อผิดด้านปุ๊บเนี่ยเราสามารถแก้ได้โดยการออกคำสั่งตัวนี้ครับ ที่ยังไม่ได้สอนคราวที่แล้วนะคลิปที่แล้วคือการหมุนชิ้นงานครับ เราหมุนตัวนี้ครับ เก้าสิบ องศา อ่ะลองดูครับ เห็นไหมครับ เมื่อหมุน เก้าสิบ องศาปุ๊บมันก็จะนะครับทำงานได้เลยแบบนี้ครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราสามารถออกคำสั่งตัดได้ในแนวราบด้วยคำสั่งตรงนี้ครับ เชื่อมปลายชิ้นงานเข้าด้วยกัน แบบนี้ครับ แนวราบนะ เชื่อมได้นี่ครับ แนวราบเนี่ยเชื่อมได้นี่ครับ เชื่อมปลายชิ้นงานเข้าด้วยกัน แต่แนวดิ่งเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าแกนของมันครับ มีปัญหาเรื่องการหมุนอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันมีปัญหาเรื่องการหมุนเนี่ยครับ มันไม่รู้ทิศทางครับดังนั้นเองเนี่ยหลักการง่ายๆครับที่ผมทำนะ บางครั้งมันมันได้นะ ก็คือเราอย่าหมุนชิ้นงานครับเป็นศูนย์ เลือกตรงนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงชิ้นงานทั้งหมดที่เลือก เห็นไหมครับจากนั้นมาเราหมุนเองเอาครับ ให้เราออกคำสั่งหมุนเองเอา ก็คือถ้าเราหมุนเองครับ บางทีมันอาจจะไม่มีปัญหาต้องบอกไว้ก่อนว่าบางทีอาจจะไม่มีปัญหานะ <laughs> นะครับก็คือตอนนี้มันจะเป็น จุดที่ทุกคนต้องต้อง นะครับทำเอง อ่ะผมหมุนนี้เก้าสิบองศา แล้วก็ลองดูครับลองตัดดู อ่ะถ้าไม่ได้ก็นะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าแนวดิ่งเนี่ยมันไม่ได้ คือแนวดิ่งเนี่ยมันมันจะมีปัญหาเรื่องแนวดิ่งนี่แหละที่เราไม่สามารถที่จะตัดได้ด้วยคำสั่งนี้นะอันนี้ต้องทำให้ดูนะเพราะหลายคนถามว่าเฮ้ยมันจะตัดได้ไหมนะครับคำตอบคือว่ามันตัดได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าทิศทางของมันครับอยู่ในแนวไหน นะครับถ้ามันอยู่ในแนวดิ่งเนี่ยโอกาสที่ตัดเนี่ย นะครับไม่ได้เนี่ยก็มี นะครับซึ่งก็เกิดจากการที่มันหันหน้าไม่ตรงกันนะครับอ่ะไม่เป็นไรเนาะอันนี้ต้องบอกไปก่อนข้อจำกัดก่อนว่ามันตัดได้ในแนวนอนเท่านั้นซึ่งแนวดิ่งเนี่ยมันตัดไม่ได้ครับแต่ถามว่ามันตัดไม่ได้มีปัญหาไหมไม่มีครับเรายังสามารถทำได้ครับ เอาละดูวิธีการทำนะเราสามารถสร้าง เส้นสำหรับการตัดได้ครับดูนะ ผมทำให้ดูนะครับผมจะลากเส้นดินสอครับ ตรงนี้มาตรงนี้นะ ไอเนี้ยเส้นนี้ครับคือเส้นที่เรา ใช้ในการทำเฟส นะตรงนี้ทำเฟสนะครับเอาละถ้าเรามีเครื่องมือเสริมอย่างเช่น เจ เอส เอส Power Bar นะครับหรือเครื่องมือดึงเอ็ดนะครับจะมีคำสั่งดึงเอ็ดตรงนี้ นะครับ extrude line เราดึงเส้นตรงนี้มาครับ ในแนวนี้มันจะได้แนวฉาก แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือตัวนี้ครับเราก็ต้องสเก็ตเองครับเราก็ต้องมาเอา ลากเส้นมา แบบนี้ แล้วก็ลากเส้นมาแบบนี้ ชิปค้างไว้ นะครับแล้วก็มาแปะตรงนี้ อ่ะ ก็ไม่เสียหายอะไรครับแต่ถ้ามีเครื่องมือเสริมก็จะง่ายก็คือ เจ เอส เอส Power Bar นะครับไปดูในคลิปเก่าๆผมสอนละเอียดนะฮะมันมีเยอะแยะนะครับเครื่องมือเสริมก็คือใช้งานเร็วขึ้นครับก็กดตรงนี้แล้วก็ดึงครับ เมื่อดึงแล้วนะครับเราตัดไม่ได้แนวดิ่งก็ใช้หลักการคือมันมีคำสั่งอีกอันหนึ่งครับเรียกว่าตัดชิ้นงานด้วย face คือถ้าเราตัดตรงนี้ไม่ได้ครับเราใช้ face ตัดครับกดชิ้นงานครับตัดชิ้นงานด้วย face กดเหล็ก กด face กดเหล็ก กด face นะครับเอาใหม่ กดเหล็ก กด face เห็นไหมครับคือต้องกดตรงนี้นะแล้วกดตรงนี้คือมันจะตัดกันพอดีครับเข้าใจไหมครับและนี่คือหลักการทำงานครับแต่ถ้าเป็นแนวนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ สบายมากและนี่นะครับคือหลักการในการทำโปรไฟล์นะชีวิตดีดีครับนะ <laughs> ง่ายมากๆเลยครับนะโอเค อ่ะลองมาดูอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นดีไหมครับเดี๋ยวผมจะลองทำเป็น กรุ๊ปดูครับ นะครับแล้วผมจะเอาเหล็กเป็นเหล็กตัว C นะครับเหล็กตัว C นะครับอันนี้แล้วก็เลือกเหล็กตัว C ร้อยคูณห้าสิบคูณ สามจุดสอง เอาละผมจะสร้างชิ้นงานขึ้นมาครับ เป็น สองเส้นแบบนี้ครับ เอาละผมจะเปลี่ยนแกนครับ ดูนะ อันนี้คือเส้นนะ ผมจะเปลี่ยนแกนมาไว้ด้าน ด้านบนครับ หมายเลขก็คือเก้า ผมไม่เปลี่ยนชื่อนะเก้าครับ แล้วก็กดเปลี่ยนแปลงชิ้นงานทั้งหมดที่เลือก จะสังเกตเห็นนะครับว่า เห็นไหมครับว่าทิศทางของมันครับ มันจะเอาจุดนี้อ้างอิงในการสร้างนะครับ อ่ะ undo ก่อน เอาใหม่ undo เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้นะ หมายเลขเจ็ดครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้ ทุกคนพอเห็นภาพไหมครับ อ่ะ ด้านล่างครับ หมายเลขสาม เห็นไหมครับ มันจะแบบนี้เลย นี่คือทิศทางของมันในการสร้างครับ ด้วยข้อตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง mirror ครับกลับด้านทำชิ้นงานประกบกันได้ครับ อย่างง่ายดายเลย ยกอย่างเช่น ผมจะสร้างหมายเลขสามก่อนนะ เปลี่ยนแปลงชิ้นงานทั้งหมดที่เลือก เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ ผมจะออกคำสั่งกลับด้านชิ้นงาน mirror เส้นมันเลือกไว้แล้วใช่ไหมครับ ผมสร้างอีกครั้งหนึ่งครับ เปลี่ยนนี่กลับด้านนะ กลับด้านก็คือครั้งต่อไปกลับด้านครับ เปลี่ยนแปลงชิ้นงานทั้งหมดที่เลือก ผมก็จะสามารถที่จะสร้างชิ้นงานแบบนี้ประกบกันได้ครับ และด้วยหลักการแบบนี้ครับ ง่ายมากๆเลย และผมก็อะไรครับ ใช้คำสั่งตัดปลายชิ้นงานเข้าด้วยกันครับ คลิก คลิก เห็นไหมครับ อ่า ถ้า ถ้าอยากถอยหลังกด escape นะ คือถ้าเรากดพลาดนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเรากดชิ้นงานปุ๊บนะครับ กด กด ตัดปลายชิ้นงานกัน ตัดปลายชิ้นงานเข้าด้วยกันนะ จึ๊บ กด จึ๊บ แล้วก็กดจึ๊บตัวเก่าครับ มัน มันงง กดซ้ำได้ครับ หรือถ้าเราอยากจะยกเลิกนะครับ เราก็กด escape อี เอส ซี นะ กดตัวนี้ แล้วกดจึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ กด escape ครับ escape นะ กด space bar แล้ว escape แม่จริงๆทำไม่ยากทำไมนะ ก็ทุกคนลองเล่นเองนะ ไม่ยากครับนะ กดตัวนี้ แล้วกด undo ใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็กด เข้าใจไหมครับ กด มันจะเป็นอย่างเงี้ย เลือกได้ทีละชุด มันจะไม่เหมือน Profile Builder สามนะ ดูอีกทีนะ เราต้องลองฝึกเองอะนะครับ อธิบายตรงนี้อาจจะดูไม่ออก ถ้าลองทำเองจะรู้ กดตัดชิ้นงานด้วยกันครับ แล้วก็จึ๊บ คลิกตรงนี้ไกลๆ แหม กดพลาดนะ กดใหม่ นี่ครับ จึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ เอาใหม่ เอาใหม่ กด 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 เรียบร้อยครับ เสร็จเลยนะ ง่ายมากๆครับ เอาละต่อไปครับ ต่อไปครับ เรามาดูในส่วนที่เป็นตัวชิ้นงาน ลองผมเอาตัวเป็นคอนกรีตนะ นะครับ ตัวนี้คอนกรีต rectangle ครับ แล้วผมก็เลือกคอนกรีตเลยนะ ขนาดนะครับ ศูนย์จุดสอง ผมเอา ศูนย์จุดสอง นะ คูณ ศูนย์จุดสี่ อ่า แล้วก็เป็น beam นะครับ ไม่ ไม่เปลี่ยนชื่อนะ แล้วผมจะเอาไว้ตรงนี้ครับ หมายเลขแปด ผมไม่กลับหน้าชิ้นงานนะ ผมลากครับ เป็น beam นะ ศูนย์จุดสองคูณศูนย์จุดสี่ ครับ ผมกดจึ๊บ คลิก ลาก นี่ครับ มันจะได้ beam ขึ้นมาครับ แต่มันจะมีข้อเสียนิดนึงครับ เวลาเราสร้างชิ้นงานที่มันเป็นแบบ ชิ้นงานแบบว่าสร้างพร้อมกันนะครับ ถ้าผมมีแบบนี้อยู่ แล้วผมคลิกรัวๆครับ แล้วผมก็หมายเลขสามนะเอาหมายเลขแปดหมายเลขแปดครับด้านบนนะผมสร้างชิ้นงานพร้อมกันทั้งหมดครับ มันจะมีปัญหาตรงนี้ครับปัญหาตรงที่ว่าไอ้ตัว คานเนี่ยมันจะไม่บรรจบกันพอดี เนี่ยถ้าเรามาดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยไอ้ตัวคานเนี่ยมันไม่บรรจบกันพอดี ดังนั้นเองเนี่ยเราสามารถเลือก choice ได้ไหมครับมันจะมีจุดตัดนี่ไหมครับเนี่ยจะมีจุดตัดตรงนี้อยู่ซึ่งมันเกิดจากการตัดนะครับเราสามารถเลือก choice ได้ครับ เราสามารถจะต่อชนกันได้หรืออ่าถ้าปลายมันต่อชนกันก็กดตรงนี้ครับถูกไหม นี่ซึ่งความจริงแล้วไม่ทำแบบนี้ถูกไหมครับ อ่าอันนี้อ๋อนี้ระวังระวังให้ดีนะเวลาสร้างมันเบิ้ลได้ระวังให้ดีนะครับเอาใหม่ ถ้ากดซ้ำมันจะเบิ้ลนะครับ กด อ่า แล้วก็สั่งตัดครับ อ่าระวังให้ดีมันเบิ้ลนะเนี่ย ทำไมมันเบิ้ลเนี่ยเส้นมันเบิ้ลเบิ้ลเหรอ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้วิธีการจัดการเองนะอ่ะอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูกันถ้าเบิ้ลก็ไม่เป็นไรครับดูนะเปลี่ยนไปชิ้นงานที่เลือกจึ๊บ ถ้ามันเบิ้ลครับเราทำอย่างนี้ครับดูนะเรามีเครื่องมือ utility tool นะทุกคนอ่ะดูนะครับในห้องเรียนนะ bim tool นะครับ util นะ แล้วก็มันจะมีคำสั่งครับเช็คเบิ้ล ระวังให้ดีนะในเรื่องของ bim เนี่ยการการเบิ้ลชิ้นงานเนี่ยสำคัญมากนะครับมันมีผลต่อราคาและจำนวนครับกดคำสั่งนี้ครับคลิก util นะแล้วกดปุ่มนี้ครับเรียกว่า นะครับ repeat ถ้ากด repeat ปุ๊บมันไม่มีก็ถือว่าไม่เบิ้ลครับอันนี้ก็ไม่มีละอ่าอันนี้อย่าลืมนะตรงนี้คำสั่งนี้นะเนี่ยเนี่ย repeat นะครับนะถ้ามันเบิ้ลเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ Ctrl C edit paste in place นะครับถ้ามันเบิ้ลจะเป็นอย่างนี้ครับ เลือกทั้งหมดนะแล้วก็กด เห็นไหมครับมันจะเบิ้ลขึ้นแบบนี้แล้วก็ลบทิ้ง อ่า อ่าแล้วครับดังนั้นเองเรามาดูวิธีการตัดครับมีมีเพิ่มวิธีครับ ถ้าต้องการตัดปลายมันครับผมจะลบตรงนี้ทิ้งไปก่อนอันนี้ไม่เอาเพราะว่าอันนี้มัน มันต้องยืดมายาวตรงนี้เลยชนตรงนี้เลยยาวทีเดียวนะวิธีการดูนะครับ เรามีคำสั่งครับเรียกว่าการตัดด้วย face ครับ กดชิ้นงานตรงนี้ครับ อ่ะกดตรงนี้ก่อนดีกว่าง่ายดี ตัดชิ้นงานด้วย face นะครับ กดชิ้นงานของเรา กดที่ขอบ face ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับง่ายมากๆเลย เห็นไหมครับดูอีกทีนะ undo นะ กดชิ้นงานของเรา กด face อันนี้ ถ้ากด face อันนี้มันจะอยู่แค่นี้ อ่ะ undo กดอีกทีครับตัดชิ้นงานด้วย face กดตัวนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมาตัดที่ปลายตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้โอ้โหง่ายมากๆอ่ะลบทิ้งตรงนี้ครับลบทิ้งดูนะเอาละ ผมจะยืดตรงนี้มาให้ปิดขอบตรงนี้นะก็ ตัดชิ้นงานด้วย face กดตัวนี้มากดตรงนี้หนึ่งสองสามปึ๊บเรียบร้อย ต่อไปครับกดตรงนี้ มาแปะตรงนี้ เข้าใจไหมครับ มันก็จะทำงานได้กดตรงนี้ แปะตรงนี้ กดตรงนี้แปะตรงนี้โอ้โหง่ายมากๆอ่ะลบตรงนี้ไปก็ไม่เอา นะอ่ะ กดตรงนี้ กดตรงนี้แปะตรงนี้ กดตรงนี้แปะตรงนี้เรียบร้อยครับเสร็จเลยก็จบแล้ว แต่บางครั้งครับแต่บางครั้งครับ เราอาจต้องการเจาะไวๆซึ่งมันใช้ solid tool ในการตัดได้ครับ มันมีคำสั่งตัดด้วยการ solid นะครับคำสั่ง solid นะดูนะ แทนที่เราต้องกด face ไม่เอาละเราตัดทั้งท่อนเลยครับวิธีการคือเรากดตรงนี้ครับ ตัดชิ้นงานเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตัดชิ้นงานด้วย solid ครับปุ่มแรกปุ่มแรกอันนี้ตัดชิ้นงานด้วยนะครับเชื่อมปลายชิ้นงานเข้าด้วยกันอันนี้คือการต่อปลายด้วยกันอันนี้คือตัดชิ้นงานด้วย face ก็คืออันเมื่อกี้ครับแต่อีกอันนึงสุดท้ายคือตรงนี้ครับเรียกว่าตัดชิ้นงานด้วย solid กดครับ กดเป็นนี่เลยกดตัวคานกดตัวคานเลยครับ มันตัดกันเองเลยไม่ต้องเสียเวลาครับ อย่างเงี้ยก็จะง่ายขึ้นแต่มันก็ มันต้องเป็น solid นะนะ กดตัวนี้กดตัวนี้เห็นไหมครับมัน control ไม่ได้นะ คือมัน control ไม่ได้เพราะมันเป็น solid ตัดกันแบบนี้ครับบางครั้งก็ต้องใช้คำสั่งตัดด้วย face ครับไม่งั้นมันตัดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ตำแหน่งว่าต้องการตัดตรงไหน อ่ะนี่คือตัวอย่างนะครับในการทำงานนะเครื่องมือในการทำโปรไฟล์ซึ่งก็อย่างที่บอกไว้มันมีกำหนดนะครับหมุนได้นะครับนะหมุนได้ด้วยนะเก้าสิบองศานะครับอ่า mirror ได้ นะกำหนดความสูงได้ นะครับอ่าอ่ะมาดูข้อจำกัดนิดนึงตัดด้วย face ครับ ถ้าผมมีชิ้นงานถ้ามี face แบบนี้ครับ เอียงแบบนี้ครับ อ่ะนะครับ make group นะครับ แล้วผมก็จะสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาตามนี้ เอาละเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งตัดนะครับ ตัดชิ้นงาน นะครับด้วย face กดจึ๊บ face จึ๊บ face จึ๊บ face เห็นไหมครับกดตรงนี้ตัดชิ้นงานด้วย face ครับง่ายไหมครับ นี่ครับ easy and fun เลยนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะ copy อีกอันนึงเข้าไปนะครับ เอาละเราสามารถเลือกพร้อมกันได้ครับไม่งั้นเสียเวลาแย่ครับเลือกก่อน เลือกโปรไฟล์ก่อนแล้วค่อยออกคำสั่งตัดชิ้นงานด้วย face ครับ แล้วก็กด มันจะตัดพร้อมกันเลยครับอันนี้คือประหยัดเวลาในการทำงานนะโปรไฟล์ด้วยสามทำไม่ได้นะครับตัดพร้อมกันไม่ได้ทั้งหมดนะอันนี้จุดแข็งเหนือกว่าตรงนี้นิดนึงครับ ต่อไปครับต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมดึง T-tape มาก่อน อ่ะ undo ครับ เลื่อนอย่างนี้ได้ไม่เป็นไร เอาใหม่ แต่คราวนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองเซาะล่อง เอ้า แบบนี้ครับ สอดร่อง ซึ่งตรงนี้ครับ ถ้าเราตัดด้วย Solid Tool เนี่ย บางครั้งเนี่ย เราอาจจะคาดหวังว่ามันจะตัดเหมือน Profile Builder สาม ก็คือมันจะตัดเข้าไปในร่องเลย แต่จริงแล้วมันไม่ทำแบบนั้นครับ อ่ะ ลองดูอีกทีครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกคำสั่งตัดชิ้นงานด้วย Face กดเข้าไปในร่องนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะไม่ได้ตัดเข้าไปในร่องนะ มันแค่แปะไว้เฉยๆแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเราคิดว่ามันตัดด้วย Solid อาจจะทำได้ ลองดูนะ ก็ทำไม่ได้ครับ ตัดชิ้นงานด้วย Solid อ๋อ Solid นี่คือต้องคลิกทีละตัวครับ อ่า ชิ้นงานนี้ไม่ใช่ Solid ครับ Entity Info กันนะ ถ้ามันไม่ใช่ Solid ครับ มันตัดไม่ได้ โอเค ได้ละนะครับ โอเค ผมก็กดตัดชิ้นงานด้วย Solid Tool อ๋อ โอเคครับ ผมทำเอง ผมลืมเอง ตัดชิ้นงานด้วย Solid Tool เนี่ย มันจะต้องเป็นชิ้นงานที่สร้างขึ้นมาจากตัวอะไรครับ ตัว Profile เท่านั้น ไม่งั้นมันทำไม่ได้ครับ ดังนั้นเองเนี่ย ในกรณีนี้เนี่ยทำไม่ได้ครับ โอ้โห นี่คือพลาดเองด้วยนะครับ ทำหลายตัวก็ทำไม่ได้จริงๆครับ เพราะตัวนี้เป็น Open Source นะ มันทำไม่ได้ นั้นมันตัดด้วยตัวนี้ไม่ได้ นั้น Solid เนี่ยทำไม่ได้นะครับ อ่ะ ลองมันด้วยทีนี้ดีกว่า แต่อย่างนี้ครับ ตัดด้วย Face ได้นะ ชีวิตที่ดีครับนี่ เรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวนี้ดีกว่าครับ ถ้าเราอยากจะเข้าใจครับ วันนี้มาเจาะคำสั่งให้ละเอียด ผมเอาเหล็กตัว H ครับ แล้วผมก็ลากเส้น ปุ๊บ ผมก็กด นะครับ อ่า ผมเลือกตัว S เลือกตัวนี้แล้วกัน S section แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่ะ ปึ๊บ สร้างเลย เมื่อสร้างปุ๊บแล้วเนี่ย ทุกคนดูนะ พอดีผมอ๋อไม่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 ได้ไว้ตรงกลาง เอาไว้ center กดสร้าง นี่ครับ แล้วตอนนี้ผมจะตัดทำยังไง ดูนะ อ่ะ ผมเอาหลายๆตัวนะ ให้เห็นนะครับ ทุกคนจะเข้าใจว่าหลักการทำงานของมันไม่ยากครับ อ่ะ ผมจะเอียงนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ face ก่อนนะ เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็ตัดชิ้นงานด้วย face แล้วก็เลือก face ด้านในสุดครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ มันก็จะตัดแบบกันแบบนี้ครับ แต่มันจะไม่กินเข้าไปในเนื้อนะ ไม่ได้ ไม่ไม่กินในเนื้อครับ โอเค ลองตัดแบบ solid ครับ ผมออกคำสั่งตัดแบบ solid ครับทั้งหมดเลยนะ มันก็จะชนแค่นี้เหมือนกันครับ ดังนั้นเองนะครับ การตัดด้วยเครื่องมือ building tool นะครับ มันจะไม่กินเข้าไปในเนื้อของชิ้นงานครับ นั้นทางออกคืออะไรครับ ทางออกก็คือว่าถ้าเราอยากเก็บ detail จริงๆครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้ตัดแบบ face นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมือ solid tool ตัดครับ ก็เป็น solid tool ครับเนี่ยนะครับ ก็คือ trim trim ก็คือตัดครับ ก็คือเอาตัวเนี้ยหนึ่ง trim สองนะครับ trim สอง trim สอง trim สอง อันนี้คือเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่เราใช้ในการทำงานนะครับ ก็คือ trim ก็ตอนนี้ก็เสร็จละ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาทำแบบนี้ครับ ชื่อของมันครับจะโดนเปลี่ยน ซึ่งผมแนะนำนะว่าจะมีปลั๊กอินของ Eneroth ครับ มันมีปลั๊กอินตัวหนึ่งชื่อ Eneroth ที่ว่า Eneroth Solid Tool Eneroth Solid Tool เนี่ยโหลดได้จาก Extension Warehouse ครับ Windows แล้วไปที่ Extension Warehouse นะนะครับ หรือโหลดที่ไหนก็ได้นะ จะมีโหลดโหลดอยู่ครับ ก็จะมีคำว่า Solid Tool อยู่ เวลามันตัดครับ ชื่อของชิ้นงานนั้นมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องต่อเน็ตก่อนนะนะครับ ก็พิมพ์คำว่า solid เข้าไป การเรียนรู้ SketchUp นะครับ มันไปไปไกลแล้วนะเราต้องเราต้องติดตามนะ ใครอยู่ในคลาสผม Lifelong Learning นะครับ ต้องพยายามค้นคว้าด้วยตัวเองเยอะๆนะครับ SketchUp เนี่ยมันเป็นมันเยอะมากนะครับ ก็จะเป็น Eneroth Solid Tool ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ Eneroth มีคนใช้แสนสี่หมื่นคนนะ กดปุ๊บ ติดตั้งง่ายมากแล้วฟรีด้วย แล้วก็นี่เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นชาวแคนาดานะ ผมเคยทักเข้าไปนะนะครับ ก็คุยกันอยู่นะครับ อยู่ คือผมกำลังรวบรวมโปรแกรมเมอร์จากทั่วโลกนะครับ ที่อยากจะสร้างเครื่องมือดีๆให้ให้ให้กับคนทั้งโลกครับ แล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้ร่วมมือกันการทำงานครับ อ่ะโอเคครับ เราก็มาดูกัน ก็เนี่ยมีคำสั่งครับ เนี่ยมีคำสั่งครับ trim trim จึ๊บจึ๊บนะครับ escape คือมันจะกลับด้านกันนิดนึงครับ มันจะเอาตัวตัว escape คลิก คลิก escape คลิก คลิก มันจะกลับด้านกับเครื่องมือ Solid Tool ของ SketchUp นะ ไม่รู้เธอทำเพราะอะไรนะ แต่เบื้องต้นแล้วแบบนี้ครับ ดูนะ กด trim จึ๊บ จึ๊บ escape esc นะ คลิก คลิก escape คลิก คลิก escape คลิก คลิก นะครับ ก็เสร็จเลยครับ อ่ะ โอเคนะ นี่คือการใช้งาน เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ มันใช้งานได้เยอะเลยนะครับ เอาละต่อไปครับ เราจะมาเรียนคำสั่งต่อไปครับ เรียกว่านะ หมวดงานเสาคอสลอนะครับ